เจอแต่กระสุนปืนไม่ได้ไปเจอปืนเลยแฮะ ว้าว นี่ผมมาชมพิพิธภัณฑ์เหรอเนี่ย ผมมัน ว่า โอเคดู ว้าว ได้ วิว ไม่มีไฟฉายด้วยแฮะ ผมบอกเลยว่าในนี้แม่งไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย ระบบมันก็ล่มอีก แม่งก็เลยเล่นไม่ได้ก็เลยเล่น Unturned นี่แหละ โอ้ ตำรวจมันจะมีปืนอยู่เนี่ย แกไม่เกี่ยว ไป ขอนี่อัพ EXP ก่อนแป๊บหนึ่งได้กดตรงนี้ หมดเลยกัน โอเคอัพหมดแล้วไม่รู้มีอะไรก็อัพหมดแหละ ตาย ว่า พอนี้เธอมาซ้ำนึกถึงใครบางคนแฮะ ใช่ไหมเลย ถึงใครบางคน โอ้ปืนเยอะไปเลย โอ้ปืนเยอะโอ้แม่งโคตรเยอะเลยไปหนึ่ง ขอท้องก่อน กดไหนกดเซฟ กดนี่มันกดจะเอาปืนอ่ะ ไม่กูจะไม่ เอาปืนอย่าง ไม่ใช่ผมเอาไปแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ทิ้ง ดอกไป ก็เอาไปอ่ะดอก อ่ะ อะไร ใช่เจ็บไรแม่ง เจ็บไรโอเค อยากได้ชุดเกาะอ่ะแม่งอยากได้ชุดเกาะ ไม่ได้กระสุนนะแม่งจะไม่มีกระสุนปืน นี่เลย เนี่ยไม่เอา ยินท่อไหม ไม่มี นี่ก็มี ไม่ใช่มาเปิดเข้าไปเอาได้ไหม อะไรเอาไปเอาไม่ได้ มานี่แม่ง นี่ยังไม่ว่าว อ่ะ เราจะไปค้นในเมืองนี้อีกนะ ของครับหมูยังไม่เก็บไปแล้วกันนะยังไม่ถึงเวลา นี่ทราบคืออะไรเนี่ยฮะมีดักเครื่องบินได้เนี่ย ฮะไม่ทราบ โอ้ตรงนี้ อะไรตัวเหมือนจะขึ้นได้แฮะได้หาทางขึ้นเจอ อ๋อ อ๋ออ๋อ เปลี่ยนทีไป ง่ายๆครับ มาดิ ถ้าไม่ออกมา ตาย เอ้ยไม่ เรื่องบ้านไง ตาย ผมว่าผมเปลี่ยนเสื้อดีกว่าเนี่ย เสื้อไม่เกี่ยวใช่ไหมอ่ะ เปลี่ยน เสื้อเปลี่ยนเป็นคน หอบหมดดีกว่านะ เอาละ F E โทเมโต เอาละ ว่าหมวก เก็บด้วยกันมีสายแม่น มือเยอะเป็นเท่มาทีเดียว ไม่ก็ไม่เอาโอ้ยตกใจหมดเลยว่า เวลาแม่งเลือกไป7 6จริงเพิ่งเหลือแค่เป็น น้ำเอ้ยดีผมไม่มีน้ำเลยนะ เพราะว่ามันต้องไปเอาอาหารน้ำแถวร้านอาหารแล้ว เราจะค่อยมาควรใช่คอยล่าอาหาร อะไร แต่แฮ่ มา